อันยองสวัสดีค่ะพบกับช่องพากันติ่ง Channel
อันยองสวัสดีค่ะพบกับช่องพากันติ่ง Channel วันนี้นะคะเราก็จะมา React เพลงของ Stray Kids ค่ะ มีชื่อเพลงว่า 소리꾼 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะหนึ่งสองสาม
ว้าว โอ้โห
โอ้โห
สีสันหลากหลายมาก
มาแนวแบบสมัยก่อนปะ ราชวงศ์
กราฟิก ว้าว เนี่ยเนี่ยกูเห็นคนเนี้ยแรปเก่งมากบอกเลย
ขนลุกอะ ใช่ไหมแรปแรปเดือดมากไม่ใช่อ่ะ
อ๋อ แรปเดือดมากเลยนะวงเนี้ยบอกเลย
เออจริง
นี่ฮยอนจินฮยอนจินกูรู้จักคนนี้
อ๋อ Kingdom ค่ะ Kingdom
ว้าว
โหเสื้อน่ะข้างในมันคือแบบว่าไม่ไหว
กามบึก อุ้ยไอเอ็นนี่นี่ไอเอ็น
โอ้มีไฟด้วย
โอ้
แล้ววงนี้คือเต้นเดือดมาก Stray Kids คือแรปเดือดเต้นเดือด
ใช่ใช่ ทำดีอ่ะอุ้ย เอ็ม วีดีมากอ่ะ
โอ้ขนลุก
จริง ดูฮึกเหิมฮึกเหิม
เออใช่ปะ
ว้าว
ฮยอนจิน
เธอไม่เหมือนเดิมเลยตั้งแต่เธอไว้ผมยาวเธอก็ไม่กลับมาผมสั้นอีกเลย
<laughs> เออแล้วเธอก็ไม่กลับมาเลยโอ้ดีชอบพี่ฮัน
ชอบชอบเสียงผู้ชายแล้วค่ะ
ใช่
ว้าวผมจริงหรือผมปลอมวะ
ฟิลิกก็เป็นบุคคลที่ผมยาวเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ฟิลิปเขาเรียกอะไรต่อผมปะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เขาคงไม่ยาวเร็วหรอกมั้ง
แต่เห็นผมเออเออใช่ใช่น่าจะต่อผมเพราะว่าน่าจะไม่ยาวขนาดนั้น
อืม
เป็นยุคเก่านะบ้านเป็นยุคเก่าแต่มีรถแบบโอ้สมัยใหม่
ใช่ปะแบบแลดูมีอะไรอ่ะ
เออ
เอาจริงว่าแค่มีผู้ชายก็ดูมีอะไรแล้ว
โอ้มีเสียงหัวเราะด้วย
ว้าว
อ๋อ
โอ้ยมึงกูชอบท่านี้ <laughs> ท่าที่นั่งลงแล้วทำอย่างเงี้ย
โอ้
อืมไอเอ็นน่ารักมาก
แต่
อืมโอ้ยเสื้อพาด้า
คนรอบข้างอ่ะเป็นฮันบกหมดเลยนะแบบใส่ชุดแบบสมัยก่อนแบบฮันบก
ใช่ปะกูถึงรู้สึกว่าแบบมันแบบมันหลากหลายมากเลยและดูมีอะไร
เออใช่อ๋อชอบแรปเดือดชอบ
เดือดมากไฟไหม้แล้วมั้งเนี่ย
เอา
เกิดมาก
โอ้
ว้าว
มาม่าค่ะเชิญ
อุ้ยมึงชอบชุดสีแดงมากเลยดูหล่อทุกคนเลย
Sorry good ใช่ไหม
ว้าว
เดือดเพลงนี้เดือดมาก Stay Kids
Stray Kids จบไปแล้วเพลงดีมากบอกเลย
เดือด คิดสภาพถ้าอยู่ในคอนในคอนหรืองานมาม่านี่กูว่าปัง
ใช่ปะแลดูแลดูมีอะไรอ่ะ
มีมียกมียกเขาเรียกว่าสิงโตปะวะเขาเรียกสิงโตหรือเสือของเกาหลีอ่ะเออกูว่าต้องยกขึ้นแน่ๆเลย
จริงมึง รู้สึกมีอะไรอ่ะ รู้สึกมีอะไรอ่ะ แบบมันแบบแลดูแบบ
เออแล้วแรปดีมาก
เหมือนจะเหมือนจะเขาเรียกอะไรอ่ะสมัยก่อนแต่ก็มีความแบบสมัยใหม่อ่ะ
แรปดีมากร้องดีมาก
แลดูแบบวัยรุ่นแลดูแบบ
เออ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 ก็คือแบบว่ามีรถอ่ะก็มีรถขับอะครับผม
ฮึกเหิมอ่ะ <laughs> ใช่ปะ ใช่ปะ
เออ
ดีอ่ะ
แบบสมัยใหม่มาก
จะบอกว่า M V ทำออกมาดีมากแบบภาพอะไรสวยมาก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 สีคือแบบกลมมาก
ใช่ แล้วคือมันจะมีท่อนอะไรนะทุกๆอะไรสักอย่างแล้วก็มีท่อนหัวเราะด้วยที่มันทำท่าอย่างเงี้ยแล้วก็ฮือกูแบบว่า oh my god
ชอบชอบท่าเต้นที่มันนั่ง
แต่เป็นวงที่แรปดีนะแล้วก็เต้นคือเดือดมากชอบ
ชอบท่าเต้นที่นั่งลงอ่ะ
ชอบทุกเพลงที่เขาปล่อยมาก็คือจะเป็นแนวนี้นะเว้ยแบบเป็นแนวนี้ตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบมันเป็นเอกลักษณ์ของ Stray Kids ไปแล้วอะเข้าใจปะ
เออใช่ใช่
เออ แต่แต่ยังจำชื่อได้ไม่หมดไงส่วนมากก็จะแบบรู้จักไอเอ็นฮยอนจินฟิลิปเออประมาณนี้
เออดี
ส่วนส่วนทุกคนอะรู้จักหน้าหมดเลยเห็นบ่อยมากแต่ว่าแต่ว่าจะไม่รู้จักชื่อไง
ฟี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  เออเออ
อืม
แบบว่าอันนี้ไงก็พอรู้จักบ้างกูนะกูรู้จักบ้างแต่แบบว่าถ้าถ้าหายไปนานเนี่ยช่วงเนี้ยคือหายไปนาน Stray Kids อย่างเงี้ยแบบแล้วก็แบบว่าไม่ได้ดู
อืมอืม
ก็จำชื่อแบบงงๆนิดนึงว่าเออแบบมีใครบ้างก็จะจำได้ก็มีลีโน่ลีโน่แล้วก็ใครกะฟิลิกไฮออนจินไอเอ็นแล้วก็ฮาฮานหรือฮานปะฮานฮานมั้งอืม
อืมอย่าพยายามเลยเพื่อน
<laughs> แล้วก็แล้วก็ leader
อืมอืม
เออเออเออนั่นแหละ
ที่จริงก็คุ้นหน้าทุกคนนั่นแหละเนาะแต่ว่าแค่แบบบางทีลืมชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่ม
เรา react ทุกวงแล้วเราก็จะแบบว่าเออแบบเออคนนี้ชื่ออะไรงงจำชื่อไม่ได้ค่ะ
<laughs> จำชื่อไม่ได้
ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
소리를 지르는 내가.